สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ วันนี้นะครับก็จะมาชวนคุยกันนะในเรื่องของนะคนที่ชอบสนใจนะพวกเรื่องโหราศาสตร์นะพวกเรื่องรหัสกรรมต่างๆนะเพราะมีหลายท่านเนี่ยก็สอบถามผมมานะในเบื้องหลังเนี่ย นะว่ารหัสของตัวเองเป็นอย่างนี้นะเลขท้ายนะบัตรประชาชนเป็นอย่างนี้นะหนึ่งหลักเป็นอย่างนี้สองหลักเป็นอย่างนี้นะเพราะอยากทราบ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวที่ผมเล่าเนี่ยไม่ได้ชวนให้ท่านหลงนะไม่ได้ชวนให้ท่านงมงายนะครับก็ยังคง ยังเป็นวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการอยู่นะไม่ได้หวังให้ท่านพึ่งพานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะบนบานศาลกล่าวนะขอเทพเทวดาทั้งหลายนะหรือว่าหลงงมงายนะในเรื่องของเลขเบอร์มงคลอะไรนะจนเรียกว่าขาดการพึ่งพาตนเองนะตามวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ เพียงแต่มาเล่าสู่กันฟังนะในฐานะที่เป็นชาวบ้านฆราวาสแหละนะที่ดูสื่อ นะในสื่อโซเชียลทั้งหลายนะที่เขาสนใจกันนะในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ดีนะเทศกาลตรุษจีนก็ดีนะเขาชอบพูดกันถึงนะเรื่องราวต่างๆนะในเรื่องของอะไรที่ทำให้ดีอะไรที่ทำให้รวยอะไรที่ทำให้เฮงนะครับ นะแล้วก็เรื่องของจักรราศีนะอะไรลัคนาราศีต่างๆนะปีต่างๆนะครับ ก็มีพูดถึงเรื่องของเลขนะรหัสกรรมนะเลขมงคลด้วยนะผมก็เลยมีโอกาสเข้าไปดูเข้าไปศึกษานะครับแล้วก็เก็บข้อมูลกับตัวเองนะกับคนรอบข้างนะในระดับหนึ่งนะครับจึงมาเล่าสู่กันฟัง คำว่ารหัสกรรมเนี่ยนะที่ผมพูดไปนะที่ผมเน้นเลยนะคือบัตรประชาชนเพราะว่าบัตรประชาชนเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับพอเราเกิดมาเนี่ย นะเราก็ได้เลขบัตรประชาชนเป็นหนึ่งเลขอ่ะ เราเปลี่ยนไม่ได้นะ เราจะเปลี่ยนได้ก็ต้องไปเกิดใหม่ถูกไหมก็บอกว่าเลขบัตรประชาชนเนี่ยเป็นเลขที่ผมมองว่า มันสะท้อนอะไรที่ชัดเจนมากที่สุดนะโดยเฉพาะหลักสุดท้ายสองหลักสุดท้ายสามหลักสุดท้ายนะครับมันจะเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกันอย่างไร ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมนะซึ่งผมได้พูดผ่านไปแล้ว วันนี้ก็จะมาชวนคุยกันต่อนะครับเพื่อจะประเทืองปัญญานะเพราะถือว่าพวกโหราศาสตร์เลขศาสตร์นะครับอะไรที่เขาพูดกันเนี่ย นะมันคือศาสตร์ศาสตร์ก็คือวิชาความรู้อาจจะเป็นสถิติมาประกอบประวัติศาสตร์มาประกอบ นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ใช่วิชานะวิชาในพุทธศาสนานะแต่ว่าเป็นวิชา นะวิชาก็เรียก subject นะครับยังไม่ใช่วิชานะยังไม่ใช่เป็น ปัญญานะขั้นสูงสุดในพุทธศาสนานะครับ ว่ารหัสกรรมที่เกิดปรากฏในเลขบัตรประชาชนเนี่ย ที่ผมให้น้ำหนักเป็นเบอร์หนึ่งเลยเนี่ยเพราะมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะ ใครได้เลขอะไรมาก็เลขอย่างนั้นแหละ รหัสกรรมที่เกิดปรากฏในเลขบัตรประชาชนแตกต่าง จากนะรหัสที่ปรากฏในเลข บ้านหรือเปล่าถูกไหมเวลาเราอยู่อาศัยบ้านเรือนเราก็มีเลขที่บ้าน มันแตกต่างจากเลขในทะเบียนรถหรือเปล่าเวลาเราขับรถยนต์ นะครับเราก็มีเลขทะเบียนรถยนต์ถูกไหม มันแตกต่างจากเลขในมือถือหรือเปล่านะคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือติดต่อนะทำธุรกิจค้าขายการดำเนินชีวิตถูกไหม คำถามคือไอ้เลข ในบัตรประชาชนเนี่ยซึ่งผมให้น้ำหนักเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ เพราะว่ามันสะท้อนเงากรรมชัดที่สุดเลย นะกรรมเก่าของเรานะเลขบัตรประชาชนนี่คือสะท้อนกรรมเก่าเลย นะเพราะมันได้มาพร้อมกับการเกิดของเรานะซึ่งในชาติปัจจุบันเราจะทำกรรมอะไรใหม่ก็แล้วแต่ ซึ่งเราคิดว่าเป็นกรรมดีนะหรือทำกรรมไม่ดีก็แล้วแต่ เราไปเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนไม่ได้ ยกเว้นไปไปเกิดใหม่นะครับเพราะคำถามก็คือว่าเลขในบัตรประชาชนเนี่ยซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยนะ มันจะแตกต่างจากที่ปรากฏในเลขบ้านทะเบียนรถยนต์ มือถือเราหรือไม่ คำตอบคือ มีทั้งส่วนเหมือนและส่วนที่แตกต่าง พูดง่ายๆคือมันมีส่วน overlap ส่วนซ้อนทับนะระหว่างกรรมเก่ากับกรรมใหม่ ส่วนใหญ่แล้วเลขที่เปลี่ยนแปลงง่ายนะครับอย่างเลขมือถือเนี่ยต้องถือว่าเปลี่ยนแปลงง่ายที่สุดถูกไหมถ้าเทียบกับเลขมือถือเลขทะเบียนรถยนต์แล้วก็เลขบ้าน นะครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเลขทะเบียนรถยนต์เราก็ต้องซื้อรถยนต์คันใหม่ขายคันเก่าซื้อรถยนต์คันใหม่หรือว่าเก็บคันเก่าไว้ซื้อรถยนต์คันใหม่ นะถ้าเราจะเปลี่ยนไอ้เลขบ้านนะถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเราก็ต้องซื้อบ้านใหม่ขายบ้านเก่าอย่างเงี้ยเป็นต้น มันเลขที่เปลี่ยนง่ายสุดคือมือถือ นะถัดมาก็เป็นทะเบียนรถยนต์แล้วก็มาเป็น เลขบ้านถูกไหม มันก็แสดงถึงความเขาเรียกอะไรนะชั่วคราวกับถาวรเนี่ยนะแล้วถามว่ามันแตกต่างจากเลขบัตรประชาชนเราหรือเปล่า เลขบัตรประชาชนเรามันจะถาวรมากกว่าคือง่ายๆคือมันอยู่กับเราทั้งชีวิตอะตั้งแต่เกิดจนเราลาโลกไปอะมันจะถาวรมากกว่า ส่วนเลขที่ปรากฏในบ้านทะเบียนรถมือถือเนี่ยมันจะเป็นชั่วคราวมากกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ บางคนอาจจะเปลี่ยนรถนะทุกประมาณห้าปีสิบปี บางคนก็จะเปลี่ยนนะเลขบ้านเนี่ยนะทุกยี่สิบปีอย่างเงี้ยไหมมันเปลี่ยนได้นะ เมื่อเราทำกรรมใหม่ นะเลขมันก็สะท้อนออกมากรรมใหม่ของเรา นะครับมือถือก็เหมือนกันบางคนมือถือนี่เปลี่ยนเป็นปีต่อปีเลย นะบางคนเปลี่ยนเพราะหนีหนี้ก็มีนะบางคนเปลี่ยนเพราะเปลี่ยนงานการก็มีเพราะบริษัทให้มือถือใหม่มา บางคนก็เปลี่ยนก็เพราะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่บางคนก็เชื่อนะพวกสินแสหมอดูไปเปลี่ยนเลขมงคลอะไรพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้น ไอ้เลขมันแตกต่างกันตรงที่นะอย่างหนึ่งมันมั่นคงถาวรกว่านะเลขบัตรประชาชนเราเนี่ยมันสะท้อนกรรมเก่า อย่างเดียวเลยเกิดมามันก็ได้มาเลยมันไม่ได้ซ้อนกรรมใหม่ในปัจจุบัน นะวิบากกรรมที่เราทำในชาติปัจจุบันแต่ว่าเลขอื่นน่ะ เลขบ้าน เลขรถยนต์เลขมือถือเนี่ย มันสะท้อนกรรมใหม่ในปัจจุบันเราที่มันจะเปลี่ยนแปลง นะทุกปีสองปีห้าปีสิบปียี่สิบปี สะท้อนออกมานั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นส่วน overlap กันนั่นเองนะครับแต่ว่าการแปลความหมายคล้ายๆกันไหมก็คล้ายๆกันแต่ว่า ถ้าเราดูนะเลขบ้านเนี่ยเราไม่ได้อยู่คนเดียวไงบ้านเราอยู่กันทั้ง พ่อแม่พี่น้องก็มีบางคนก็อยู่กับคู่ครองบุตรหลานมันผสมผสานน่ะมันเลขบ้านมันก็มีความหมายอีกแบบนึง ทะเบียนรถก็เหมือนกันนะเราเป็นคนขับเองเป็นคนใช้ รถยนต์คันนั้นน่ะนะครับมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับ ลูกหลานนะหรือว่าเราเป็นคนนั่งในรถคันนั้นเนี่ยมันก็ไม่เหมือนคนขับนะหรือว่าเลขมือถือเลขมือถือจะค่อนข้างเฉพาะเจาะจงกับบุคคลนั้นนะตรงในลักษณะของบุคคลที่ใช้เลยนะมันสะท้อนถึง รหัสกรรมอะนะเงากรรมของคนนั้นเองนะครับ ที่เราสู่กันฟังนั่นต้องการท่านงมงายนะครับแต่ท่านลองไปเก็บข้อมูลดูเองแล้วกันนะเพราะผมเองเป็นคนที่เปิดใจฟังและผมก็เก็บรวบรวมข้อมูลว่าถือว่าสิ่งต่างๆนี้คือศาสตร์ โหราศาสตร์ก็คือศาสตร์แห่งดวงดาว นะครับเลขศาสตร์ก็คือศาสตร์แห่งตัวเลขที่เราสามารถแปลรหัสได้ นะเพราะฉะนั้นศาสตร์ต่างๆเหล่านี้มันเก็บรวบรวมจากสถิติมานะแล้วก็มาแปลความหมาย ส่วนจะตรงไม่ตรงแม่นไม่แม่นเนี่ยถ้าลองไปเก็บข้อมูลกันเอาเองนะแล้วก็ลองดูว่ามันมีส่วนถูกต้องมากน้อยแค่ไหน ส่วนคลิปนี้ผมมาเล่าสู่กันฟังนะแค่ว่าจริงๆแล้วทั้งหมดมันมาเกิดมาจากกรรมวิบากกรรมของเรา เพียงแต่ว่ากรรมวิบากกรรมของเราเนี่ยมาสะท้อนผ่านออกมานะที่ตัวเลขต่างๆนั่นเองนะเช่นตัวเลขในบัตรประชาชนของเราซึ่งมันค่อนข้างอย่างมั่นคงถาวรตั้งแต่เราเกิดจนเราลาจากโลกนี้ไป นะตัวเลขซ้อนมาผ่านเลขบ้านที่เราอยู่อาศัย นะเลขรถที่เราใช้ขับนะไปทำงานนะไปเรียนนะไปสันทนาการต่างๆนะแล้วก็ตัวเลขมือถือของเรานั่นเอง ซึ่งมันสะท้อนออกมานะถึงกรรมวิบากของเรา นะครับเราค่อยๆเล่าสู่กันฟังนะครับแต่อย่างงมงายนะฟังให้ได้สติปัญญากันไปเพราะนี่เป็นเรื่องทางโลกเพียงแต่ว่านะเราจะต้องเข้าใจว่าทั้งหลายทั้งปวง ที่อยู่เบื้องหลังของรหัสต่างๆเหล่านี้ ก็คือมาจากกรรมและวิบากกรรมของเรานั่นเองนะครับฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ